ไปดูอัล นาสเซอร์กับอินเตอร์ไมอามี่ดีกว่าโอ้โห
เออมันมายังไงทำไมมันสกอร์ขาดจังเลยฮะ
มันเป็นสกอร์ที่ขาดลอยมากเลยนะ
อ๋อแต่โด้ก็มาเนี่ยฮะ
มาที่สนามมาที่สนาม
จะลงไม่ได้โอ้โหลุยส์ซัวเรสก็ลงนะครับนี่มันเป็นแมตช์ที่วางไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะว่า ทางฝั่งของอินเตอร์ไมอามี่จะต้องเจออัล
จะเป็น
นาสเซอร์
เออเขาเขา
เพื่อเหมือนเฟเดอเรอร์กับนาดาลเลยนะ
เออเหมือนเหมือนเขามีชื่อเรียกด้วยนะอะไรนะ The Last Dance นะ
อ่าใช่ใช่แต่ว่าสุดท้ายโดเจ็บตั้งแต่
Last ใช่ป่ะ เหมือนแบบอยาก
ไปเล่นที่จีนอ่ะ
อ่า
ที่จีนคือไม่ได้เล่นเลย
ยกเลิกเลยยกเลิกแมตช์เลย
เจอแฟนบุกโรงแรมด้วย
แล้วก็มาเล่นที่นี่ก็ไอ้ ไอ้เมสซี่ป่วยป่ะ
ใช่ฮะไม่ได้ลงสนาม
เมสซี่ป่วยใช่ไหม
ใช่ฮะตอนแรกนั่งนั่งที่มานั่งสำรองก่อน
นี่เป็นไงแค่มานั่ง
ประเด็นคือทำไมหกหกศูนย์เลยฮะ
เพราะ เขาเอาสถิติอะสถิติ
โอตาวิโอ โอ้โหยิงโอ้โห
โอ้ย
ป้าบอไปแล้วอาบริกละป๊อก
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหพอเป็นเกมแบบนี้นะนี่โดบอกสบาย
แล้วด้วย เออแล้ว
ปะท่อ
แล้ว ช่างภาพก็ช่างทำนะ
โอ้โห
เอ อแล้วทั้งทั้งที่ไม่ได้ลงสนามนะ
เออ แม่
โอ้โห อ่ะนะครับเดี๋ยวบอกรายละเอียดแมตช์นี้สักหน่อยนะครับก็อัล
ครับ
นาสเซอร์เนี่ยลงสนามครบยกเว้นโรนัลโดนะครับโอตาวิโอมาเซโลโบโซวิชนะครับอัมริกลาป็อกแล้วก็ดาวิดออสปินาส่วนอินเตอร์ไมอามี่ก็พักเลโอเนลเมสซี่ไว้เป็นสำรองนะครับเพราะว่านอกจากมีอาการป่วยแล้วยังมีอาการเจ็บ hamstring เล็กน้อย
อืม
นะครับถล่มไป หกศูนย์ โอตาวิโอนาทีที่สามนะครับอันเดอร์สันทาลิสกานะครับกดแฮตทริกเลยนะครับนาทีที่สิบนาทีห้าสิบเอ็ดนาทีเจ็ดสิบสามอัมริกลาป็อกเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
นาทีสิบสองนะครับโมฮัมเหม็ดมารานครับนาทีหกสิบแปด
อืม
อ่าเมสซี่ได้ลงด้วยนะนี่ไง
เนี่ยนาทีแปดสิบสาม
นาทีแปดสิบสาม
ลงไปเจ็ดนาที
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนเหมือนเอาลงมาเอาใจแฟนๆสักหน่อยไหมนะครับแต่ว่าเขาก็มีการเอาสถิติ
เอาเมสซี่ลงนาทีนี้
เขาเรียกว่าอะไรนะเอาสถิติของอินเตอร์ไมอามี่ในการอุ่นเครื่องช่วงนี้ออกมาก็ ย่ำแย่
อ๋อ
ย่ำแย่ย่ำแย่นะครับก็มันก็แล้วมาเจออัล นาสเซอร์ผมว่าเขาน่าจะมี passion อะไรบางอย่าง ในการเล่น
โอ้บุสเกตไปประท้วงผู้ตัดสินนะฮะแม
เออ่ เราผู้ตัดสินหญิงด้วยนะครับผมอ่ะก็สุดท้ายก็
อืม
หกศูนย์ ครับเกมต่อไปเนี่ยอัล นาสเซอร์จะบุกไปเยือนอัลฮิลาลในเกมซาอุดีโปรลีกนะครับส่วนไมอามี่เนี่ยยังอยู่ในช่วง pre-season แล้วก็เตรียมไปทัวร์เอเชียกับฮ่องกงนะครับเจอกับฮ่องกงในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นั่นอ๋อ
อืม ครับ
อ่าอัล นาสเซอร์เนี่ยเขาเขาน่าจะมีเกมต่อเนื่องแต่ว่าอินเตอร์ไมอามี่มันพักมานานแล้วอย่างนี้หรือเปล่าอาจอาจจะเป็นไปได้นะ
อืม
เออไปเจอกับอัลฮิลาลใช่คนที่ มันมีนักเตะซาอุที่อยู่อัลฮิลาลว่ะที่ไปหยุมหัวซนฮึงมินอ่ะ
อ๋อนักเตะซาอุใช่ป่ะ
ใช่ป่ะ เบอร์ห้าป่ะ
เออโหไร้มารยาทมากเลยนะ
เคย แล้วก็มีคนขุดมาด้วยเคยมีเรื่องกับโรนัลโดด้วย
อ๋อเหรอ
เออคนนี้แหละเบอร์ห้านี่แหละ
น่าจะคนเดียวกันแหละ
เมสซี่ด้วย
อืม
เออ
เล่นบอลแบบหยามหยามเกินนะมันอย่างเงี้ยมันไม่
เออมัน กลางนะ เออมันกลางพอสมควรเลย
โอ้
ติดทีมชาติด้วย
แต่คุณผู้ชมอาจจะงงนะคือมันเป็นเกมที่ซาอุเจอกับเกาหลีใต้
เกาหลีใต้ใช่
แล้วมีนักฟุตบอลคนหนึ่งเนี่ยตอนแรกเขาเหมือนกับ ทำปีไปเล่นนอกเกมใส่นักเตะเกาหลีคนแรกก่อน
อืม
แล้วเสร็จเจอซอนฮึงมินฮะแล้วเอามือดึงผมซอนฮึงมินอย่างเงี้ย
ข อ่าขยุมหัว
น่าเกลียดมันมันไม่ไม่น่าเป็นกีฬาที่ผู้ชายเขาทำเหมือนอะ
ใช่ ไม่น่าทำไม่น่าทำไม่น่าทำแล้วคือทั้งทีมเอาพูดถึงซาอุนัดนั้นนะทั้งทีมเนี่ย
โอ้ อืม
โอเคเลยนะ
ไม่ดีอ่ะ
เล่นดีมากนะครับมีไอ้ตัวนี้แหละ
อืมมันทำอย่างไงนะ และแต่ว่าชมซอนฮึงมินนะใจใจเย็นมากนะ
แล้วติดทีมชาติ ใช่
เพราะระดับเขาเนี่ยตอนนี้เขาเขาซุปเปอร์สตาร์แล้วนะไปโดนดึงผมเนี่ยมันมันเป็นการแบบไม่ให้เกียรตินะ
ใช่ อืม
แต่นิ่งมากเลยนะ
ก็
สุดยอดจริง
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าพ่อหนุ่มเบอร์ห้าจะไปหวดกับ
เออ
อัล นาสเซอร์อีกเปล่า
<laughs>